ก็สวัสดีครับทุกคนก็ คลิปนี้เราเจอแฮกเกอร์นะครับ ก็นี่ครับไอเชลิกี้คนเนี้ย มันเป็นแฮกเกอร์ มันเนี่ย ตายไป เอาละฆ่ากูเลย ตาย ก็แฮกเกอร์ก็ไอเนี่ย Bye. เล่นอยู่ดีๆเจอแฮกเกอร์ก็ไม่เข้าใจเหมือนกันครับก็ ไอเนี่ยไอชื่อ AV อันเนี้ย มันเป็นแฮกเกอร์เนี่ย
What's wrong with you? Answer me.
เราต้องเล่นตัวที่ชนะทางแฮกเกอร์ก็คือ 1x นะครับก็เราเล่น 1x นะเดี๋ยวถ้ารอบที่ผมเป็นเดี๋ยวผมเป็น 1x เดี๋ยวผมลองเล่น 1x อ่ะ
One. Okay. Bruh. I need to.
เล่นอยู่ดีๆตอนแรกบอกว่าผมไม่อยากจะอัดคลิปนะแต่ว่าเห็นอย่างนี้ก็ต้องอัดอ่ะ เนี่ยไอ้แฮก เกลียดมากเลยกี้กินไก่ในกำแพงไอ้เหี้ย
What?
พอตอนสุดท้ายปุ๊บพอผมมีหายให้มันตอนแรกอะผมเห็นมันทะลุกำแพงไปเลย
This guy is so slow. It's like the immortal snail. What? Why is he faster? He's faster when he walks. What? What is that? Okay. Oh hell no.
ตอนแรกผมเล่นเกต6อะ ผมมีฆ่ามันได้นี่ที่กี้ผมถ้าผมอยู่หมวดแดงได้นานกว่านี้นี่ผมฆ่ามันตายเลย ขัดใจมากเลยกี้
Okay.
ที่แบบคนธรรมดา พอเจอคนเก่งแหมคนเก่งทีเล่นแฮกเลยโอ้ยเดี๋ยวจะเชื่อ
What happened? What happened?
ว้าว ภาพกาก เลย
What happened? What happened? What happened?
แต่ผมต้องการ กราฟิกสูงๆนะครับก็
What happened? What happened? What happened? What happened?
นี่ไงปรับกราฟิกไปเลย ว้าวกราฟิกสวยมาก โยโค
Bro, that's a scary. That's kind of scary, bro.
Yeah.
Biggest ten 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 มาเลย เดี๋ยวผมจะให้มันเนี่ยเห็นไหมเห็นไหมทะลุกำแพง น่าสนตีนจริงๆ ดูครับ ก็น่าเนาะแฮกเกอร์สมัยนี้ มันไม่อยากแพ้กันนะไม่อยากชนะไง ใต้คลิปนี้ผมด่าเยอะก็อันนั้นด้วย อันนี้ผมแค้นจริงๆเจอหลายรอบเลยแฮก Forsaken แฮกเกอร์ระบาดจริงๆไม่หายสักทีเนี่ย เอาจริงนะผมยอมเจอคนเก่งดีกว่าเจอแฮกเกอร์ เดี๋ยวนี้แฮกเกอร์มันไม่เหมือนแต่ก่อนนะแต่ก่อนมันพอให้ฆ่าได้อันนี้มันทะลุกำแพงแบบ อยู่ออกนอก map ไปเลยอะแบบอยู่ไกลเลยอะ โอ้โหแล้วทำยังไงแล้วฆาตกรที่เล่นแบบไม่ได้แบบยิงไกลเหมือนวันเอ็กอะไรเงี้ยนะ ทำไมทำเผื่อแต่ก่อนผมเล่นวันเอ็กไงผมไม่ค่อยกลัวเท่าไหร่เลย
My God.
โอ้ เชนก็ ไม่ต่างอะไรกันเลย ยิงทีอะไรระเบิดทุกที เบื่อจริงๆ
Please, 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 please.
Don't worry, don't worry. I can
อยู่ไหนละ เปลี่ยนเป็นบลูทูธ
So tough.
ไม่เป็นฆาตกรด้วย ฮะเหมือนถ้าเล่นฆาตกรจะโดนด่าเยอะ ใช่ เมื่อวานก็อันนั้นเมื่อวานติดบั๊กวันนี้แฮกเกอร์เบื่อจริงๆครับ เบื่อมากๆเลยแฮกเกอร์ระบาด แฮกเกอร์ระบาดครับวันนี้ เฮ้ยเจอเซิร์ฟนู้ก็ ping พอมาเล่นเซิร์ฟนี้เจอแฮกเบื่อจริงๆผม แล้วคนอย่างผมนี่ก็เล่น Forsaken ไม่ค่อยเยอะนี่ถ้าผมเล่นทุกวันทุกวันแล้วแบบเล่นไม่ออกเกมแล้วไม่เล่นไม่ได้ออกไปไหนนี่ ถ้าผมเล่นแต่ Forsaken ทุกวันทุกวันนี่ผมไม่ประสาทอันนั้นก่อนนะผมไม่อันนั้นก่อนนะผมจะหัวร้อนทุบคอมตัวเองก่อนนะ โอ้ยอะไรก็ไม่รู้ ติดค่าทำข้อเดี๋ยวแฮกเกอร์ โอ้ my
What? <laughs> Yo, that guy is doing what?
Oh my god Shoot the DJ Fuck
Oh my god, bro.
เดี๋ยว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 
Yo,
เดี๋ยว โอ้ปาจับไป <laughs> โอ้ยช่วยเพื่อนไม่ได้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยว เดี๋ยวก่อน ไอ้ซิกแซกเยอะจังวะ โอ้ไม่ ต่อไปตากูแล้วใช่ไหมเนี่ย โอ้ย จัด ตัว โอ้ my god
Yes, you did cook.
เอาไปเด้อ โอ้
Damn,
โอ้
I swear.
โอ้ my โอ้ my ไอ้แฮกเกอร์ยังไม่ออกไปดี มันยังอยู่นี่ ที่กับพี่มันก็ไม่ช่วยพี่เนาะให้เชลกี้ไม่ช่วยพี่นี่ โอ้ my god โอ้ my god พี่ตอนแรกว่าพี่ตอนแรกพี่ไม่จะไม่อัดคลิปแล้วนะเจออย่างนี้ต้องอัดคลิปเลย ฟุกปิดประตูหน่อยคันคันอยู่ โอ้ยส่งเคิร์ก now โอ้ โอ้ แล้วมันแล้วพอพี่จะข้ามหมดแล้วใช่ไหมมันหายไปเลยมันแอบอยู่ไกลเลยพี่ตามไม่ทันพี่ไปผือพี่ก็งงไปพี่ อ่ะมา
แล้วทำไมตรงนี้มันมีขยับด้วย
แสงไง ไมโตสี ครับ ได้ครับ โอ้ย เดี๋ยวเล่นเสร็จนี้พี่ย้ายเซิร์ฟแล้ว อยู่ไม่ได้เซิร์ฟนี้ โอ้ย มาโอเค เชน โอ้
แล้วนี่มันเล่นโฟนไหมถ้ามันเป็นฆาตกร
ไม่เนี่ย
แล้วมันเป็นฆาตกรไหมถ้าเล่น
มันไม่เป็นมันไม่อยากเป็นมันเป็นแต่ survival ฟุกก็เห็นว่าวินฆาตกรมันน้อย มันไม่ค่อยเล่นไงมันไม่เล่น มันเล่นแต่อันนั้น โอ้ถ้าฟุกถ้ามันเล่นนี่มันโดนแบนเลย
แล้วทำไมไม่ report อ่ะ
report แล้วมันไม่หาย
เยอะๆแต่ก็ยังไม่สตันมันโดนสตันไปแล้วไม่ใช่หรอตอนนั้น
ขอบหัวไงกี้ ยังไม่โดนหัวมันด้วยซ้ำพี่
มันต้องโดนหัว ไม่ต้องโดนก็ได้นะ เห็นตัวอื่นมันยิงโดนแค่นิดหน่อยมันก็สตันแล้ว
เชนอ่ะพี่เล่นเอาไว้จุ๊บหรอก
ใช่ไงแต่ถ้ามันเก็ตอะไว้
ถ้าเกตเอาไว้ช่วยเพื่อน
แต่ถ้าเป็นทูเราก็เอาไปช่วยเพื่อนเหมือนกันแหละ
เชนพี่เอาไว้ทอยเหรียญแล้วถ้าฆาตกรมาใกล้พี่พี่ก็วิ่งหนีแค่นั้น
ยาของดี
ตายไปเลยนี่ตายแค่รอบเดียวหรอก
ไม่มันตายไม่ได้
มันตายแค่รอบเดียวพี่จำได้
มันถ้ามันตายพวกว่ามันกาก ถ้ามันฆ่ามันคนแรก
ไม่ตอนแรกพี่คิดว่ามันเล่นกากไงมันไม่เล่นมันพี่ก็คิดว่ามันไม่เล่นแฮกไง
เล่น
มาเลยมา แต่ลืมไปถ้ายิงจอนโดมันจะวิ่งเร็ว เพราะว่าเวลามันโดนสตันใช่ไหมมันจะวิ่งเร็วจอนโด
บางครั้งอะถ้ามีคนไปเหยียบ
โอ้อ่ะ
ถ้ามีคนไปเหยียบปุ๊บ
เจ็บ
ไอ้ ไอ้ ไอ้นั่น
โอ้ไม่นะ
ถ้ามีคนไปเหยียบกับดักมันทำให้มันวิ่งเร็วนะหมดแล้วว่างวางกับดัก
ฟูรู้มันไปไหนรู้ไหมไอ้ตัวนี้มันไปไหน
มันไปแอบที่ในกำแพง
แอบ แอบอยู่ไกลๆไงอยู่ในเนี้ยเออประมาณแถวเนี้ยทีนี้พี่รู้มันต้องแอบมันไม่มาสู้หรอกมันขี้ขลาด
เด็กขี้ขา
เออขี้ขลาดจริงพี่เชื่อ
ย้ายเซิร์ฟอ่ะ เนี่ยถ่ายคลิปไว้ก่อน
ย้ายอะย้ายย้ายย้ายเลยเดี๋ยวพี่ย้ายเลยนี่เสร็จรอบนี้ เมื่อกี้พี่ชนะฟรีเลย
แชร์ไว้ก่อนแชร์ไว้เป็นหลักฐาน
เนี่ยเป็นหลักฐานเลยนี่ว่าไอ้ตัวนี้เล่นโปรนี่
มียาอีกอันนึงให้เพื่อนบ้างเลย
เนี่ยเพิ่งมานี่
ให้เพื่อน อย่าเหลือไว้
เพิ่งเองรู้ไหม
ห้ามให้ไอ้นี่เด็ดขาด
ฟูรู้ไหม รู้ไหมมันมาปุ๊บมันทำอะไร มันเห็นหน้าพี่ปุ๊บมันฟันกระดาบใส่หน้าพี่เลย <laughs> รู้น่าจะหัวร้อนน่าไม่มันน่าจะโกรธมันน่าจะอันนั้นไม่ชอบพี่ เห็นว่าพี่ด่ามันเมื่อกี้ว่ามันเล่นกาก
ก็รู้ไหม
ไม่กากก็ประมาณนั้นละ
ขี้ขาดเลยได้
ขี้ถาด
ขี้ขาดไปแอบอยู่
เขาบอกแล้วถ้าเล่นเกมแนวแบบนี้ห้ามขี้โกง ห้ามขี้โกงเล่นเล่นไม่เหมือนกับคนอื่นนะ เล่นไม่เก่งพี่ยังไม่ตอนแต่ก่อนพี่เล่นไม่เก่งพี่ไม่ได้เล่นโปรนี่ พี่แค่
ใครจะไปเล่นโปรอ่ะพี่พศมี ยูทูบเบอร์เขาเก่งแบบโคตรเก่งอ่ะ
เนี่ย
โปรแล้วขี้ขาดด้วย
เนี่ยโปรเล่นในโทรศัพท์เนี่ยพี่รู้เลยนี่มันเล่นในโทรศัพท์
ใช่ ถ้าเล่นในโทรศัพท์โปรเยอะ
โปรเยอะในโทรศัพท์อ่ะ คนเล่นในโทรศัพท์อ่ะนี่แต่โปร
ถ้าใครเล่นในโทรศัพท์คือโปรแบบโปรแน่นอน
แต่ว่า
ถ้าเล่นในคอมไม่ค่อยมีโปรนะ
อืม คนเล่นคอมเขาไม่มีโปรกันหรอกเขาไม่เล่นหรอก
โทรศัพท์จะมีโปรเยอะ
เพราะในโทรศัพท์มัน
แต่พวกเล่นใน iPad พวกทำโปรไม่เป็น ถ้าพวกทำโปรเป็นนะ
อ่า
พวกบอกให้เลยว่าแพ้แน่แพ้ละ ละ พวกคนเล่น
อ่า ถ้าฟุกเล่นในคอมเป็นนี่บอกให้ฟุกเก่งเหมือนพี่อะ
พวกเล่นไม่เป็นจ้ะ เล่นเนี่ย
เดี๋ยวโตไปก็เล่นเป็นแหละ
ไม่โตไปพวกเล่นแต่ iPad
ไม่แน่เดี๋ยวฟุกอาจจะซื้อคอมมาก็ได้
เป็นไปได้ไหมซื้อ VR แต่ว่าไม่ซื้อหรอก
ซื้อทำไม VR
เออ
ซื้อไปเล่นแป๊บเดียว
นะกูเคยถ้าตัวไปกูก็เลยแป๊บเดียวหรอกเพราะกู
เดี๋ยวแป๊บนึงกูดาวอยู่ ตอนแรกพี่ว่าเล่นแป๊บเดียวจะออกเกมแต่เห็นอย่างนี้แล้วไม่ออกดีกว่าเล่นต่อดีกว่า
เออ
อยากรู้นี่มันเล่นโปรถึงไหน
เฮ้ยยิง เอ้าไอ้นี่ มันต่อทำไมวะ
มันแอบพี่รู้มันแอบ
ก็แอบ
แอบปุ๊บพอเวลาใกล้หมดเอาดาบมาใส่หน้าพี่ <laughs> ทุกรอบเลยพี่เห็น ไม่เหมือนแล้วทำไมคนที่เลี้ยงมันโดนแบนไวอย่างวะแป๊บเดียวโดนแบนแล้ว
เออ
มาถึงฆ่าพี่คนแรกเลย
ไม่ ไอโปรทุกคนอ่ะ มันแป๊บเดียวมันก็หายไปแล้วนะแต่ไอ้นี่มันไม่ออกมันไม่หาย
อันนี้
มันไม่ออกเดี๋ยวมันเป็นโปร
สง สัย
มันเป็นแฮกเกอร์แบบอะไรไหมอ่ะ
เขาไม่เห็นไหมอ่ะไม่เห็น
แฮกเกอร์แบบนั่นมันแอบเมื่อกี้มันอยู่ด้านหลังไอ้ต้น มันไม่เห็นแอบอะไรเลย
ไม่เอายา ดู เนี่ย
นั่นไง
ไม่ตอนนั้นตอนที่พี่เป็นฆาตกรอ่ะพี่ตีมันตอนแรกพี่ไม่คิดว่ามันเล่นโปรพอพี่เห็นมันทะลุกำแพงทะลุพื้นได้
ชัดเจน
ตอนนั้นฟุกเห็นพี่ใช่ไหมเห็นใช่ไหม
เมื่อกี้คิดว่าอะไรคิดว่ามันเดินผ่านกำแพงสรุป
ไม่พี่นึกว่ามันค้าง
ไม่คิดว่าเดินผ่านกำแพงสรุปวิ่งทะลุกำแพงเลย
แล้วแบบอ๋อแล้วตอนนั้นพี่แบบฮะไปได้เหรอตอนนั้น แล้วพี่ก็
ไปได้
แปลกแปลกแปลก
ถ้า ไปได้ก็บ้าแล้ว
ใครเล่นฆาตกรไม่มันแพ้แน่นอนอ่ะ
นั่นเลยมันวิ่งเข้าไปหาแล้วเพราะว่า ตายไปซะ
ตายไปตายไปเลย
มันตายไม่ได้หรอกเพราะว่าวิ่งทะลุกำแพง
นั่น
วิ่งไม่ได้
ไปแล้วไปแล้วเข้ากำแพง
แพ้ไปนู่นแล้วเปลี่ยนเป้าหมายอ่ะก็ทำ
เหมือนพี่เลยเปลี่ยนเป้าหมายไปตีนูบเลย <laughs> มันไส้แล้ว พี่นึกว่าถ้ามันอยู่ถ้ามันเป็น last man มันจะอยู่ไหมพี่อยากรู้ไหมตอน
Last man standing มาจบปุ๊บตีปั๊บ
ไม่มาถึงปุ๊บมันทำอะไรมันแอบมันไม่ออกมาสู้กับพี่
Last man standing วิ่งหายกับวิ่งหายไปเลย
ยังไม่ออกอีก
แต่ไม่เป็นไรอย่างน้อยอ่ะ คนที่ใช้โปรคือกาก เพราะมันขี้ขลาดใช้โปรทำไมวะงงวะ
มันไม่เคยเล่นเกมแบบนี้ไหม
ไงเขาก็เลยสร้างโปรอะไรขึ้นมาเนี่ย
ย้ายเซิร์ฟอะ
ย้ายเซิร์ฟวะ
อยู่ไปอยู่พี่แพ้
โอ้ย
โอเคก็คลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้ครับก็มีแล้วก็ฝากไปอันนี้ด้วย ฝากไป report ไอ้ตัวเนี้ย